สวัสดีครับ วันนี้ช่องน้ำมาไลนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ พระเหรียญนะครับของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นรุ่นศาลาร้อยปีหรือเจริญพรบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ของเก๊มาเปรียบเทียบเหรียญกันนะครับ ก็วันนี้เพิ่งหา เช่ามานะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเจริญพรบนนี้นะครับ เพราะว่า มีของเก๊ออกมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตลับแท้นะครับ ออกจากวัดมานะฮะหรือออกจากศูนย์มาก็จะเป็นการลุ้นเนื้อนะจริงๆจะมี จะมีเอ่อแผ่นรองข้างในนะฮะอันนี้อาจจะหลุดไปนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีสติกเกอร์ศาลาร้อยปีนี้นะครับ แล้วก็ของปลอมนะครับ ของปลอมจะไม่มีกระดาษเห็นไหมครับ อ่าไม่มีกระดาษนะครับ ส่วนตัวหนังสือนะฮะเดี๋ยวเทียบกันแบบเห็นๆเลยนะฮะว่า เห็นไหมครับความความเรียวของ ของตัวหนังสือกล่องนะครับ แตกต่างกันอย่างชัดเจน เห็นไหมครับ แต่มองแล้วดูคล้ายๆนะ กระหนกจะหนาเห็นไหมถ้าเป็นกระหนกอาจจะหนาแต่ถ้าเป็นหนังสือจะบางกว่า ส่วนข้างล่างเนี้ย ใกล้เคียงนะครับตัวหนังสืออย่างเงี้ยใกล้เคียงมากๆอันนี้จะยาวกว่าอันนี้จะสั้นๆนะครับก็จริงๆวัดอะไรไม่ได้ดูเหรียญแท้ดีกว่าอันนี้มา present ตั้งแต่กล่องนะครับ กล่องนะครับอันนี้สี่เหลี่ยมจะมีแบบขอบติดติดขอบนะฮะสี่เหลี่ยมแบบอย่างนี้ฮะ แต่อันนี้จะมีตุ่มๆนะฮะของปลอมอันนี้ของปลอมนะครับนี่ของแท้นะครับ อ่าของแท้นะครับ อ่ะมา ข้างในดีกว่า ข้างในเนี่ยคือ เทียบกันเลยนะฮะ อ่าข้างในกล่องนะครับเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหอันนี้ข้างในกล่องเหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับ ของปลอมเนี่ย ผมได้เอาเนื้อคล้ายๆเนื้อทองเหลืองหรืออัลปาก้าอ๋ออัลปาก้านะฮะ อ่าผมเอาอันอัลปาก้ามารีวิวนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ ถ้าเป็นของแท้ จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง ผมก็อยากแกะนะ แต่ว่าเหรียญนี้ก็จะมีคนบูชาต่อไปแล้วนะครับ อ่ะ เหรียญแก๊ไอ้เหรียญแท้นะครับ เดี๋ยวผมพยายามส่องให้ดูนะครับ นี่นะฮะ คือเหรียญแท้นะครับ โหแต่ว่า ถ้าจุดจริงๆ จุดตายของเขาก็คือมีขอบ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผม เนี่ยฮะ จะมีแบบคล้ายๆกับเอ่อ วงเกลียวๆอยู่ขอบเหรียญนี่นะครับ เกลียวรอบเหรียญนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ อยู่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือขอบเกลียวนะฮะ นะ เห็นไหมครับ ขอบเกลียวเกลียวนะครับ แล้วก็ ตัวเหรียญเองเนี่ยจะมีความคมอย่าง ตรง รอยรอยย่นของผิวท่านนะฮะ จะมีความคมชัดนะฮะ อันนี้จะเป็นบล็อกเอ่อบล็อกยอหญิงมีขีดนะฮะ ตรงนี้ จะมีบล็อกบล็อกเงินกับบล็อกทองคำนะฮะ อันนี้คือบล็อกเงินนะครับ อ่าบล็อกเงินยอหญิงมีขีดตรงนี้ นี่นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูของเก๊นะครับ ของเก๊นะฮะ อ่า นี่ จะไม่มีเห็นไหมฮะ จะไม่มีขอบขอบวงเกลียวนะครับ ไม่มี อ่า ไม่มีนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ยอหญิงมีขีดไหม ไม่มีนะฮะ เห็นไหม อ่า อันนี้คือบล็อกเขายังห่างนะ ของเก๊ยังห่างนะครับ โอ้ แต่หน้าตาท่านนี้แบบยังเหมือนนะฮะ เหมือนเลย โค้ด โค้ดศาลาร้อยปียังเหมือนนะครับ รายละเอียดอื่นๆก็คล้ายๆนะฮะ แต่ถ้าดูจุดจุดแบบ จุดสังเกตของของขอบเหรียญนะฮะ ขอบเหรียญเขาจะออกเป็นเหลี่ยมกว่า อันนี้ออกมนๆนะฮะ มนๆ ไม่มีไม่มีเส้นเส้นวงอะวงเกลียวเกลียวเกลียวเหมือนเหมือนมาจากโรงงานนะครับ ด้านหลังนี่ก็คล้ายๆกันนะอ่ะ เนี่ยด้านหลังจริงๆแล้วของปลอมมีนะ ดูดีๆนะ มีนะ มีนิดนึงนะ มีวงเกลียว อันนี้ อันนี้ของปลอมนะ แล้วดูของ ของจริงนะฮะ ของจริงนี่ชัดเจนนี่นี่วงเกลียวชัดเจนนะฮะนี่ นี่ ดูนะ อืม ไม่ค่อยชัด นี่นะฮะ วงเกลียว อันนี้เป็นวงเกลียวเห็นไหมครับ นี่ขอบขอบเหรียญหรือห่วงเหรียญเห็นไหมครับ เคยรีวิวทุกเอ่อทุกครั้งนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ การตอกตัวเลขก็จะไม่ได้ตรงมากนะครับ เนี่ยขอบเกลียวเต็มเต็มขอบเหรียญเลยนะฮะ ล่างยันบนนะครับ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งอีกทีนะฮะ นี่ฮะ ข้อสังเกตของของเหรียญรุ่นนี้ดูค่อนข้างง่ายนะฮะ แต่ถ้ามองผิวเผินอย่างเงี้ย เรารู้เลย อ่าไม่ใช่ ถ้ามองผิวเผินอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้สังเกตนะครับ โอ้เหมือนมากโค้ดแล้วก็ตัวเลขเหมือนมากๆนะครับแต่พอมาดูรายละเอียดของตัวเหรียญจริงๆแล้วนะครับก็จะแตกต่างกันความคมชัดจะไม่ค่อยมีนะฮะ อ่ะความคมชัดจะไม่มีก็ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากสำหรับการดูเหรียญเจริญพรบนนะครับเดี๋ยวส่วนเจริญพรล่างจะออกมาวันที่สิบสี่กันยายนนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีราคาในอนาคตแน่นอนนะครับ ส่วนคลิปนี้ เป็นความรู้เบื้องต้น ใครที่ สนใจเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มไลน์กับผม ก็เดี๋ยวผมจะ ก็พิมพ์ว่าสนใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ตัว ตัวลิงก์ลิงก์เข้ากลุ่มให้นะครับ ก็จะมีสมาชิกประมาณตอนนี้อยู่สี่ร้อยกว่าคนแล้วครับ อ่า ก็ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวพิมพ์คำว่าสนใจดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมทิ้ง อ่าทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นแบ่งปันบูชาพระ พระเหรียญหลวงพ่อพัด หรือวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดรุ่นอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ ของผมก็จะเปิดใบจองนะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ต้องการเหรียญหลวงพ่อพัดเป็นเป็นใบจองลุ้นเนื้อนะครับการลุ้นเนื้อก็อย่างที่บอกเราจะไม่รู้เลยว่าด้านในนี่คือ เป็นเนื้ออะไรตัวเลขอะไรนะครับ อ่าก็ประมาณนี้คือมิติใหม่ของการเล่นพระนะฮะ ก็ราคาจองก็คือถ้าพระออกมาราคาแพงก็เดี๋ยวจะบอกว่าลูกนี้เราเช่าแต่จองดีกว่าอะไรเงี้ยอาจจะรอนานนิดนึงแต่ ถามว่าราคาจองก็ยังพอ ยังพอโอเคนะครับสำหรับ พระรุ่นใหม่ๆหลวงพ่อพัดมีประสบการณ์นะ ความดังไม่ใช่อยู่ที่ปั่นนะฮะอยู่ที่ประสบการณ์ของหลวงพ่อนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปนี้อย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆมา ตลอดนะครับสำหรับหลวงพ่อพัดนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ